รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท photo hut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
ภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story
สนับสนุนโดยองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยว Macau ประจำประเทศไทย สายการบินแอร์เอเชีย
canon
โอเคครับอาจารย์ ได้อยู่
พี่เอกอาจจะเป็นเงาน้ำก็ได้ใครจะไปรู้อะลองไหม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวถ่ายภาพกับรายการ
Photo Story
Cheeze
รายการที่จะทำเรื่องกล้องให้กลายเป็นเรื่องกล้วยครับให้ทุกท่านมีความสุขและก็สนุกกับการถ่ายภาพ
เพลิดเพลินไปกับเทคนิคการถ่ายภาพนะคะสนุกสนานเร้าใจไปกับสถานที่ท่องเที่ยวแปลกๆใหม่ๆในสไตล์นักถ่ายภาพค่ะ ตอนนี้นะคะบอกคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
เอออยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่นี่เลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
Macau นะคะ
ได้มาพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แบบนี้ผมมันนึกถึงตอนเป็นเด็กๆเลยผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
เหรอผมว่าหน้าตาแบบนี้เหมาะกับการเรียนไสยศาสตร์
ถูกต้อง
นะประเภทเอกน้ำมันพราย โทควายธนู
โอ้โหห้องนี้ก็น่าสนใจหลายอย่างคือเมื่อกี้นะคะไอเห็นซุ้มหนึ่งมีให้แข่งระหว่างหุ่นยนต์กับคน
นี่ค่ะเราบิดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราดูว่าหุ่นยนต์จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำสิ่งนี้ให้เสร็จ โอ้โหเริ่มต้น
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
น้ำเงินได้แล้วครบหมดแล้ว สามสิบเก้าจุดหนึ่ง
นี่ภาพที่โด่งดัง
อันภาพนี้เนี่ยที่มันฮิตเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเท่าที่จำได้ก็คือเป็นภาพที่มีมิติเป็นครั้งแรกคือเป็นภาพ
ตาก็จะมองตาม
ใช่แล้วตาก็จะมองตามเรา
Weil ein schwarzer hässlich ist, weil ein schwarzer
ฉันมองตามเราจริงๆ
ไม่แต่ธรรมดาก็คนหน้าตาดีไปไหนใครๆก็มอง
Bin ich von Fleisch und Blut, bin ich von Fleisch und Blut.
หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปพบกับมนต์เสน่ห์แห่งศิลปวัฒนธรรมที่ถูกขนานนามว่ายุโรปแห่งเอเชียกันแล้วตอนนี้ค่ะ ถึงเรื่องของมนต์เสน่ห์อาหารการกินกันบ้าง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเรามาลองทานอาหารแมคคานิสกันนะคะ
ใช่
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
อ่
หลายๆร้อยเก
หลายร้อยเก
า
ครับ
อืม
ตั้งแต่มาถึงเนี่ยเขาบอกดิจะพาไปกินเบอร์เกอร์หมูค่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่ recommend มากๆ แนะนำสุดๆ
ใช่
แต่อันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้น
ออเดอร์เท่านั้นอือ
นี่แค่ออ
ยัง
หือ
เดอร์ครับ
ไม่มีเมนูหลักเลยนะคะเบอร์เกอร์หมูที่ฮิตที่สุด
นี่โอ้โห
จุย
จุยผาเปา
ขาเปา
นะครับ
จุยผาเปา
ผมนี่ก็เก่งภาษาจีนมากครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะต้องอวดภูมิสักหน่อยครับท่านผู้ชมจะได้รู้จุยผาเปาเนี่ยแปลว่าหมูร้อนก่อนกินอย่าลืมเป่า
อืม
โอ้ยมั่วแล้วเอก
เฮ้ยนั่นน่ะสิพี่เอกบ้าเหรอเขาบอกว่าหมูทอดที่นี่เนี่ยนะคะเบอร์เกอร์หมูเนี่ยเขาทำวันละแค่พันชิ้นเท่านั้นเขาเริ่มขายตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปถ้าหมดแล้วคือหมดเลย
หมดเลย